หลังไมค์บันเทิง ขอนำเสนอ คืนหลอน ปอบหมาดำยายนวล ย้อนไปเมื่อ30กว่าปีก่อน สภาพบ้านในชนบทที่ห่างไกลตัวเมืองทางภาคอีสาน ถนนเข้าหมู่บ้านจะไปทางลูกรัง ส่วนในหมู่บ้านไม่ต้องพูดถึง เป็นแค่ทางเท้า ที่เดินย่ำบนหญ้า จนเกิดเป็นรอยทางยาว หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเล็กๆน่าจะ30หลังคาเรือนได้ ลักษณะของตัวบ้านแต่ละหลัง จะเป็นบ้านไทยใต้ถุนโล่ง แต่ละหลังก็จะมีพื้นที่อาณาเขตของตัวเองเยอะพอสมควร ห่างกันอย่างน้อยหลังละประมาณ50เมตรขึ้นไป ส่วนที่บ้านของผม เป็นบ้านมรดกตกทอด หลังใหญ่พอสมควร ตั้งอยู่ในสุดของหมู่บ้าน มีเนื้อที่3ไร่ หลังบ้านเรามีสวน ถัดจากสวนของเราไป ก็จะเป็นทุ่งนาทั้งหมด วันเกิดเรื่อง ตอนนั้นผมอายุราว 6-7 ขวบได้ ผมเป็นลูกคนเล็ก ในบรรดาพี่ๆทั้งหมด6คน ผมเป็นลูกหลง ไม่สบายบ่อยๆ ประมาณช่วงบ่ายแก่ๆวันหนึ่ง ผมนั่งเล่นอยู่กับแม่ อยู่ที่แคร่ใต้ถุนบ้าน วันนั้นไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะไม่สบาย อยู่ๆยายนวลก็เดินเข้ามาในบ้าน มาถามแม่ว่า ไอ้หนูนี่ไม่ไปโรงเรียนหรือ พร้อมกับมานั่งลงข้างๆห่างจากแม่แค่ช่วงแขน ตาจ้องมาที่แม่ ผมกับแม่ต่างก็ตกใจ เพราะไม่รู้เลยว่าแกมาตอนไหน แต่แม่ก็จำได้ว่า แกเป็นคนจากอีกหมู่บ้านหนึ่ง แล้วสวนก็ไม่ได้ห่างไกลกันมากนัก ก็เลยไม่ได้คิดอะไร แม่ตอบแกไปว่า ผมไม่สบาย แม่ก็เลยถามแกกลับไปว่า แล้วยายจะไปไหน แกก็บอกว่าแกมาหาหยวกกล้วย ไปต้มให้หมูกิน แต่แถวนี้ไม่มีใครมีเลย ในขณะที่แม่กับยายนวลนั่งคุยกันอยู่นั้น ก็เหมือนคนคุยกันตามปกติ แต่ที่ไม่ปกติก็คือ สายตาของยายนวลแกจ้องเขม็งมาที่ผมตลอด ผมก็หันไปสบตาแกแวบหนึ่ง เห็นแววตาแกแดงก่ำ หน้านิ่งๆน่ากลัวมากๆผมจึงขยับไปนั่งตักแม่ และเอาหน้าซุกที่อกแม่ แม่ก็เลยถามผมว่าเป็นอะไร แต่ผมก็ไม่ได้ตอบ สักพักยายนวลก็ลากลับ พร้อมกับทิ้งท้ายไว้ว่า ไว้จะมาหาใหม่ พอตกกลางคืน ทุกคนเข้านอนตามปกติ คืนนั้นเป็นคืนเดือนหงาย จึงทำให้มองเห็นอะไรอะไรได้ง่ายค่อนข้างชัด ผมนอนกับพ่อกับแม่ ลักษณะบ้านผมในสมัยนั้น พอขึ้นไปบนบ้านก็จะเป็นชานบ้านทำไว้นั่ง รับลม และรับแขก ส่วนโซนที่เป็นห้องนอนจะทำบันไดขึ้นไปอีก5 ขั้น ถ้าผู้ใหญ่ยืนเทียบก็น่าจะประมาณหน้าอกได้ ซึ่งก็สูงพอสมควร ห้องนอนที่ผมนอนกับพ่อกับแม่ เป็นห้องแรกติดกับบันได5 ขั้นที่ว่านั้น แต่จะไม่มีประตูห้อง และอยู่ติดกับชานบ้านเลย คืนนั้นผมตื่นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงเหมือนหมามันวิ่งมาแต่ไกล เสียงหอบเหมือนเหนื่อยมาก แล้วก็วิ่งมาหยุดที่ใต้ถุนบ้านของผม ยืนหอบอยู่อย่างนั้น ผมก็นอนฟังนิ่ง แต่แล้วเหตุการณ์ที่ผมไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เสียงหมาตัวที่ว่ามันค่อยๆไล่มาทางบันได ขึ้นบ้าน และใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จากเสียงที่ดัง น่าจะเป็นหมาตัวใหญ่มากๆ แล้วจากเสียงก็กลายเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม อยู่ที่ชานบ้าน ผมมองเห็นเป็นหลังของหมา ช่วงบนของหลังหมาสีดำ ผมมองจากห้องนอนที่ยกสูง ก็ยังมองเห็นหลังของมันแบบนี้ ลองคิดดูว่า ตัวมันจะใหญ่ขนาดไหน มันค่อยๆเดินมา เดินมาจนถึงบันได5 ขั้น ที่จะขึ้นมาบนห้องนอน แล้วมันก็เดินขึ้นมาจริงๆ พร้อมกับกวาดสายตาอันแดงกล่ำของมันไปรอบๆบ้าน น้ำลายหยดเป็นทางราวกับหิวโซ ผมได้แต่นอนนิ่ง มองตาค้างอยู่อย่างนั้น แล้วจู่ๆมันก็มองมาที่ผม เหมือนมันรู้ว่าผมก็มองมันอยู่ มันไม่รอช้า เดินมางับเข้าที่ข้อเท้าของผม แล้วออกแรงดึง ครั้งแรก ผมมีความรู้สึกได้ว่า ตัวไหลลงไปตามแรง มันกระชากอีกที ผมก็ไหลลงไปอยู่ระหว่างต้นขาของพ่อกับแม่แล้ว ผมตกใจมาก พยายามร้องยังไงก็ร้องไม่ออก มันปล่อย แล้วมันก็ยืนมองสักพัก แล้วมันก็งับอีก เดชบุญ ยังไม่ถึงคราวตายของผม ผมเปล่งเสียงร้องสุดชีวิต ออกมาลั่นบ้าน จนพ่อกับแม่ และพวกพี่ๆที่นอนอยู่ อีก 2-3 ห้อง ตื่นกันหมดทั้งบ้าน พ่อกับแม่ รีบลุกขึ้นมานั่งด้วยความตกใจ แล้วก็ถามผมว่าผมเป็นอะไร ร้องทำไม ผมก็ได้แต่ร้องไห้ กอดพ่อกับแม่แน่น แล้วชี้ไปทางหมาดำตัวใหญ่นั้น ปากก็พูดว่า หมาดำ หมาดำ หมาดำตัวใหญ่ พ่อกับแม่มองไม่เห็นมัน แต่ก็ทำเป็นไล่ส่งๆ เพื่อปลอบขวัญผม หมาที่ไหน ออกไป ออกไป ถ้ามึงไม่ออกไป กูจะเอาดาบฟันให้ขาด2ท่อนไปเลย ไอ้หมาดำตัวนั้น มันก็ไม่ได้วิ่งหนีไปแต่อย่างใด ยังคงยืนจ้องผมด้วยสายตาอันแดงกล่ำ และน้ำลายหยดย้อย สักพัก มันถึงวิ่งลงจากบ้านหายไป เช้าวันรุ่งขึ้น ช่วงสายๆ ก็มีป้าบ้านตรงข้าม เดินเข้ามาถาม ว่าเมื่อคืนไอ้ตัวเล็ก ไข้ขึ้นเหรอทำไมร้องเสียงดังมาถึงบ้านนี้เลย แม่ก็เลยเล่าให้ป้าแกฟังว่า ผมไม่สบายแล้วละเมอบอกว่าเห็นหมาดำมาขึ้นบ้าน ป้าแกก็ตอบทันควันว่า ว่าแล้วเชียว เมื่อวานเห็นยายนวลมาที่บ้านแกนี่ แกไม่รู้เหรอ เขาลือกันทั้งบางว่ายายนวลน่ะมันเป็นปอบ มันชอบเด็ก ยิ่งป่วยยิ่งเข้าหาเลยล่ะ พวกเราได้ยินแบบนั้นก็อึ้งกันทั้งบ้าน หลังจากคืนนั้นผ่านไปไม่นานนัก พ่อของผมหลังจากกินข้าวเย็นเสร็จ แกก็จะมานั่งอยู่ที่แคร่ใต้ถุนบ้าน ตอนช่วงหัวค่ำตะวันโพลเพล สมัยนั้น เวลา1 ทุ่ม ก็ถือว่ามืดมากแล้วเพราะมีแต่ป่า ทิศตะวันตกของบ้านจะเป็นต้นมะขามใหญ่ และห่างออกไปสัก100 เมตร จะเป็นสวนของแม่แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นสวนของยายนวล แต่เหตุการณ์นั้นพ่อของผมเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม อยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่ ด้วยความสงสัย พ่อเลยตัดสินใจเดินอ้อมๆหลบๆไปดูใกล้ๆภาพที่เห็นคือ หมาดำตัวใหญ่ตาแดงกล่ำ หันมามองที่พ่อ แล้วมันก็ค่อยๆเดินหายไป ทางสวนของยายนวล พ่อก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คุณตาฟัง คุณตาบอกว่าไอ้คนพวกนี้มันเล่นของแล้วก็กำของไม่ได้มันก็เลยเข้าตัว เลี้ยงว่านผีปอบไว้ในบ้าน อย่าไปยุ่งกับมันมาก อยู่ใครอยู่มันลูกเอ้ย เรื่องว่านผีปอบ มันก็มีจริงๆ เป็นว่านที่คนสมัยก่อนจะไปร่ำเรียนวิชาเขมร แล้วก็จะนำว่านพวกนี้มาปลูกไว้ในบ้าน เพื่อเป็นมหานิยม แต่แล้วก็จะทำผิด หรือถือในสิ่งที่ตัวเองให้สัจจะวาจาไว้ไม่ได้ แล้วที่สำคัญก็ไม่ได้เลี้ยงดูเขา ปล่อยให้ว่านผีปอบอยู่ตามมีตามเกิด จนต้องออกหากินเอง แล้วมันก็เอาชื่อเจ้าของไปอ้าง หรือถูกหวายอาคมก็จะร้องและบอกชื่อคนเลี้ยงออกมา สังเกตวันพระนะลูกเอ้ย เวลาวันพระก็จะมีแสงลอยออกมาจากต้นของบ้านเพื่อออกไปหากิน มันก็แล้วแต่ของใครของมันว่าจะแรงไม่แรง หรือจะได้มาแบบไหน บางคนก็เป็นหมาดำ บางคนก็ออกไปเป็นแสงออกไปหากิน ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูล และกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ